สวัสดีครับพบกับผมนะครับเป็นวิรยุทธ์ภักดีจิตนะครับเจ้าหน้าที่ทีมงานนะครับปุ๋ยสั่งตัดสหกรณ์เกษตรเมืองลับแลจำกัดนะครับวันนี้ก็อยู่ที่สหกรณ์เกษตรเมืองลับแลจำกัดสาขาชัยชุมพลนะครับก็วันนี้ก็ผลิตปุ๋ยหลายสูตรเลยนะไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยที่ใช้ในผลไม้นะครับอย่างทุเรียนนะครับ ลองกองนะครับหรือว่ามะยงชิดก็ตามนะครับก็ตอนนี้เราก็มีการผลิตให้กับบริการให้กับทางโซนผลไม้ด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้คือมีฝนตกแล้วนะครับก็ตัวนี้นะครับอย่างตัวสูตรเสมอนะครับอย่างสูตร 16 16 16 นะครับก็บางท่านที่เก็บมะยงชิดไปบ้างแล้วนะครับก็ตอนนี้เราก็จะมีสูตรหลายสูตรเลยที่แนะนำอยู่นะครับอย่างตัว 16 16 16 นะครับซึ่งตัวปุ๋ยสูตร 16 16 เนี่ยก็จะบำรุงทั้งลำต้นนะครับแล้วก็ฟื้นฟูรากแล้วก็บำรุงเรื่องสะสมอาหารด้วยนะครับก็สามารถใช้หลังการเก็บเกี่ยวของมะยงชิดหรือพืชอื่นๆได้เลยนะครับก็ตอนนี้นะครับปุ๋ยสั่งตัดของเราเนี่ยของสหกรณ์เกษตรเมืองลับแลจำกัดของเราเนี่ยก็ราคายังคงราคาเดิมอยู่นะปีที่แล้วขายราคาเท่าไหร่ปีนี้ก็ยังราคาเดิมอยู่นะครับทั้งที่ตอนนี้ปุ๋ยในท้องตลาดก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับต้องบอกก่อนว่าท่านใดที่พร้อมที่จะซื้อปุ๋ยนะครับก็เข้ามาที่ทางสหกรณ์เกษตรเมืองลับแลได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นสาขาทางหัวดงในสวนผลไม้หรือว่าสำนักงานใหญ่ก็ตามนะครับก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับก็อย่างตัว 16 16 เสมอนะครับก็ตอนนี้ปุ๋ยสั่งตัดของเราขายเพียงอยู่ที่กระสอบละ730 บาทเท่านั้นเองนะครับฟังไม่ผิดนะครับ730 บาทนะครับผมถ้าเป็นแบรนด์อื่นบริษัทอื่นนะครับก็อยู่ที่ประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับถือว่าปุ๋ยสั่งตัดของเราสูตร16เสมอเนี่ยถูกกว่าบริษัทอื่นแบรนด์อื่นเนี่ยอยู่ประมาณ 200-300 บาทก็ต่อกระสอบเลยทีเดียวเลยนะครับก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับก็จะเป็นสูตร 16 16 16 นะครับก็ตอนนี้ก็เริ่มเป็นที่นิยมแล้วนะครับแล้วก็อีกสูตรหนึ่งที่กำลังนิยมนะครับก็ตอนนี้ทาง ส่วนหัวดงของเราส่วนผลไม้เนี่ยก็จะมีส่วนของทุเรียนนะครับกำลังติดลูกเลยนะครับลูกกำลังเล็กเลยกำลังต้องการปุ๋ยที่จะไปขยายผลของทุเรียนนะครับขอแนะนำสูตร 15 5 20 นะครับซึ่งตัวนี้ก็คือถ้าเป็นสูตร 15 5 20 เนี่ยก็จะบำรุงทั้งบำรุงใบนะครับให้สมบูรณ์แล้วก็จะบำรุงเรื่องผลคือตัวท้ายจะเยอะหน่อยนะครับก็สูตรนี้ก็จะเป็นที่นิยมเหมือนกันนะครับก็หลายท่านก็อาจจะไปเสาะหาไปหาสูตรนี้มาบางร้านก็ยังไม่มีขายนะครับแต่ว่าท่านสามารถมาสั่งซื้อนะครับสั่งตัดกับทางทีมงานปุ๋ยตัดได้เลยโดยติดต่อผ่านทางสหกรณ์เกษตรเมืองลับแลจำกัดสาขาหัวดงหรือว่าสำนักงานใหญ่ได้เลยแล้วก็ทางทีมงานก็จะผลิตให้ท่านโดยตรงเลยนะครับถือว่าการผลิตปุ๋ยต่างๆเนี่ยท่านก็จะได้ปุ๋ยที่สดใหม่ทุกกระสอบเลยนะครับก็ราคาสูตร 15 5 20 เนี่ยก็อยู่ที่กระสอบละ680 บาทเท่านั้นเองครับผมก็ไม่แพงเท่าไหร่เลยนะครับก็แต่ต้องบอกก่อนว่าเราก็มีหลากหลายสูตรนะครับก็อย่างสูตรตัวที่กำลัง บำรุงดอกนะครับซึ่งดอกตัวนี้คือต้องพูดถึง ลองกองนะครับหรือว่าลังสาดนะครับซึ่งตัวนี้คือกำลังอั้นดอกแล้วบางท่านบางแปลงก็ออกดอกมาบ้างแล้วนะครับสูตรที่ใช้ในการบำรุงดอกก็คือสูตร 8 24 24 นะครับเราก็มีจำหน่ายเหมือนกันซึ่งถูกกว่าในท้องตลาดเยอะมากๆเลยตอนนี้นะครับผมเชื่อว่าตอนนี้ถ้าสูตร 8 24 24 เนี่ยในท้องตลาดเนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณ 1,200 กว่าบาทหรือว่า 1,300 แน่นอนเลยแต่ว่าทางสหกรณ์เกษตรเมืองลับแลจำกัดนะครับขายสูตร 8 24 24บำรุงดอกเนี่ยอยู่ที่กระสอบละ 870 บาทเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าถูกมากๆเลยถูกไปกว่าประมาณ300กว่าบาทเลยนะครับก็ สูตรนี้นะครับก็เป็นสูตรเฉพาะในสูตรเป็นสูตรที่บำรุงดอกนะครับก็ท่านที่จะใช้ในการบำรุงดอกเนี่ยมะปรางส่วนของลองกองนะครับหรือว่าลังสาดเนี่ยเข้ามาซื้อได้ที่สาขาหัวดงหรือว่าสำนักงานใหญ่ได้เลยนะครับก็ต้องบอกว่าทุกสูตรเนี่ย ก็เป็นปุ๋ยที่มีคุณภาพนะครับทุกสูตรเนี่ยถึงแม้ว่าจะราคาถูกกว่าในท้องตลาดนะครับแต่ว่า วัตถุดิบที่ทางสหกรณ์เกษตรเมืองลับแลใช้เนี่ยคัดสรรแม่ปุ๋ยมาอย่างดีหมดเลยนะครับอย่างแม่ปุ๋ยตัวหน้านะครับก็มาจากกาตาร์นะครับเป็นยูเรีย4+0นะมาจากกาตาร์นะครับแล้วก็แม่ปุ๋ยตัวกลาง18 4+0นะครับเป็นแม่ปุ๋ยที่มาจากประเทศรัสเซียนะครับแล้วก็แม่ปุ๋ยตัวท้าย0060นะครับก็เป็นแม่ปุ๋ยที่มาจากประเทศเยอรมนีนะครับก็ตัวนี้นะครับก็อีกตัวหนึ่งนอกจากแม่ปุ๋ยมี3ตัวแล้วก็จะใช้เป็นตัวเรียกว่าสารเติมเต็มนะครับซึ่งสารเติมเต็มเนี่ยทางทีมงานปุ๋ยสัตว์เนี่ยเราก็ใช้เป็นตัว ปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองนะครับของบริษัทฟุกซิมกรุ๊ปจำกัดนะซึ่งเรียกง่ายๆคือกรดซิลิคอนนั่นเองนะครับซึ่งตัวกรดซิลิคอนเนี่ยก็จะมีส่วนของแมกนีเซียมแคลเซียมแล้วก็กำมะถันนะครับผมแมกนีเซียมช่วยเรื่องความเขียวกำมะถัน แคลเซียมนะครับช่วยเรื่องโครงสร้างของพืชด้วยนะครับแล้วก็กำมะถันนะครับก็ช่วยเรื่องกลิ่นนะครับอย่างทุเรียนนะครับขาดตัวกำมะถันไม่ได้เลยนะครับกำมะถันช่วยเรื่องกลิ่นนะครับช่วยเรื่องความหอมต่างๆนะครับก็ทุเรียนนะครับก็จำเป็นต้องมีกำมะถันด้วยนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้นะครับนอกจากมีธาตุอาหารรองแล้วเนี่ยก็จะมีส่วนของเชื้อไตรโคเดอร์มานะครับดียังไงไตรโคเดอร์มานะครับก็ช่วยยับยั้งพวกเชื้อไฟทอปธอร่าที่มีปัญหากับทุเรียนนะครับชาวสวนทุเรียนรู้ดีเลยว่าปัญหาเชื้อไฟทอปเนี่ยมันเป็นปัญหาใหญ่เลยนะครับสำหรับชาวสวนทุเรียนซึ่งตัวกรดซิลิคอนเนี่ยก็จะมี ไตรโคเดอร์มาผสมมาด้วยนะครับซึ่งตัวกรดซิลิคอนเนี่ยก็จะมีอยู่ในทุกสูตรเลยนะครับทุกสูตรเลยที่เป็นปุ๋ยสัตว์ของสหกรณ์เกษตรเมืองลับแลจำกัดนะครับก็ท่านใดนะครับก็อยากได้ปุ๋ยที่มีคุณภาพแล้วราคาดีในขณะนี้นะบอกเลยว่ามีที่นี่ที่เดียวคือสหกรณ์เกษตรเมืองลับแลจำกัดนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับทุกสาขานะครับจริงๆแล้วสหกรณ์เกษตรเมืองลับแลจำกัดเนี่ยมีอยู่5สาขาด้วยกันนะครับตั้งแต่สาขาสำนักงานใหญ่สาขาหัวดงสาขาชัยพลนะครับสาขาตลิ่งต่ำแล้วก็สาขาชัยล้อมนะครับก็ใกล้ที่ไหนนะไปซื้อได้ที่นั่นเลยนะครับก็วันนี้นะก็อยู่ที่ เครื่องผลิตปุ๋ยด้วยนะซึ่งเครื่องผลิตปุ๋ยของเราเนี่ยจะใช้เป็นเครื่องผลิตปุ๋ยของบริษัท TP1 นะซึ่งดีไงตัวนี้นะครับเครื่อง TP1 เนี่ยตัวนี้ควบคุมโดยระบบคอมพิวเตอร์นะครับทันสมัยมากๆการชั่งทุกอย่างเนี่ยก็คือคอมพิวเตอร์เป็นตัวชั่งหมดเลยเซ็นเซอร์จับหมดเลยแล้วก็การตรวจสอบน้ำหนักว่าเต็มสูตรหรือเปล่าเนี่ยตั้งแต่หน้าคอมพิวเตอร์หน้าเครื่องแล้วก็เมื่อผลิตเสร็จเนี่ยเราก็จะมาชั่งอีกทีว่าในหนึ่งกระสอบเนี่ย เต็มกระสอบหรือเปล่าครบ50กิโลหรือเปล่านะครับเราจะตรวจสอบถึง3ขั้นตอนนะครับก็ถือว่าเป็นเครื่องที่ทันสมัยมากๆนะครับต้องบอกก่อนว่าในพื้นที่ของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับโรงงานปุ๋ยผลิตปุ๋ยเคมีมีที่นี่ที่เดียวคือสหกรณ์เกษตรเมืองลับแลจำกัดสาขาชัยชุมพลนะครับก็ท่านใดสนใจที่จะมาเป็น จะใช้ปุ๋ยสัตว์ก็สามารถเข้ามาติดต่อที่นี่ได้เลยนะครับก็วันนี้นะครับก็ทางผมนะครับเด่นวิรยุทธ์วิจิตรแล้วก็ทีมงานปุ๋ยสังกัดนะครับก็ฝากไว้เป็นแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับผม